กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการครับ
ค่ะและช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดย Neutrogena Hydro Boost เครื่องดื่มบีอิงและผ้าอ้อม Baby Love Play Pan ค่ะ
ในช่วงนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมครับเตรียมขากรรไกรไว้เป็นอย่างดีมีรอยยิ้มเกิดขึ้นแน่นอนครับเพราะว่ามีกวนกวนหนึ่งครับตอนนี้เขาก็เริ่มไปป่วนตามบ้านแล้วเรียบร้อยเพราะละครออนไปไม่กี่ตอนนี้กระแสตอบรับดีมากๆนี่คือกวนหนุ่มๆจากผู้กองยอดรักครับ
ค่ะ ค่ะ คือจะบอกว่าทีมนักแสดงเขาเก่งมากๆค่ะพี่ยศคือฮาสุดๆเลยนะคะโดยเฉพาะแก๊งนี้เลยค่ะแก๊งทหารเกณฑ์ของเรื่องนะคะซึ่งวันนี้นำมาโดยพระเอกของเรื่องคุณเต๋อฉันทวิชช์นะคะมาพร้อมกับเพื่อนๆนอกจากจะพูดคุยแล้วมีโชว์พิเศษมาฝากกันด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ เจอสาวๆเซ็กซี่นี่อาจจะทำให้ระเบียบแตกแถวกันไปบ้างขอต้อนรับเข้าสู่ Star Stage นะครับห้าหนุ่มจากผู้กองยอดรักครับสวัสดีครับ
เอ๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับเจอสาวๆเซ็กซี่ไปเมื่อสักครู่
ก็รู้สึกจะร้อนเป็นผม
ก็ เรียกได้ว่า รื่นรมกว่าคุณเรนี
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดจะไปอย่างนั้นก็อาจจะดูลื่นลมก็ได้นะ
เนอะ
ไม่เชื่อต้องลอง
อย่าดีกว่าเดี๋ยวมองหน้าก็ไม่ติด
ต้องบอกว่าอยู่ในกระแสฮิตมากกับการกลับมาครั้งนี้แล้วก็สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้เขาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการคุณโอ๊ตก่อนก็ได้
เริ่มจาก
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมโอ๊คกีรติครับ ในเรื่องนี้ก็รับบทเป็นพ่อม่าครับพ่อม่าก็เป็นคนอีสานมาจากร้อยเอ็ดครับผม
คุณออฟบ้าง
ค่ะออฟ
อ๋อผมขอ intro ห้านาทีได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
อ๋อ
เอ อ
เรื่องนี้ผู้กองยอดรักรับบทเป็นพลทหารสืบนะฮะเล่นเป็นลิเกครับ
ค่ะ
เลยครับพระเอกของเรา
ครับผมฉันเต๋อฉันทวิชช์นะจะรับบทเป็นพันน้ำสุพรรณจากพลทหารน้ำมนต์คนซื่อมาจากสุพรรณจ้ะ
แล้วฝึกยังไงอะกับการที่จะแบบสำเนียงที่แบบเหน่อแล้วเขาเหน่อเหมือนมาก
ก็ต้องไปอยู่ที่นู่นเลยครับ
ไปเดินซื้อของในตลาดพูดเนอร์เขาเขาพูดปกติกลับ
ใช่
เขาไม่เหน่อ
มา
เขาพูดบอกว่าเอาอะไรจ๊ะจริงๆคนสุพรรณก็จะพูดเหนือแค่นิดเดียวทุกวัน
จ้อย
อือหือ
นี้นะครับที่ผมกับอุ๋ยไปมาด้วยกันก็จะเห็นว่าเขาแทบไม่พูดเหนือกันแล้วเลยครับ
ค่ะ
อ
ก็เลยื
ม
ต้องเลือกว่าจะเหนือแบบไหนเหนือนิดเดียวหรือว่าเหนือเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เต๋อเกรียนมากเลยอะผัว
คือ
อ๋อนึกว่านิสัย
ไม่ใช่
ไปไปไปอยู่ด้วยกันเลยไปไปไป
คุณหนุ่ยแล้วครับ
สวัสดีจ้าฉันอุ๋ย Buddha Bless นะจ๊ะรับบทเป็นอ้ำจ้ะอำพลนอนง่ายคอยจ้ะ
อ๋อ
นามสกุลนอนง่ายคอยจ้ะ
คุณนอนหงายคอย
จ้า
เอาคุณบอมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมบอมกันตพัฒน์ครับรับบทเป็นไข่นุ้ยจันป๊อตแป๊ดครับเป็นคนใต้
คนตายมันต้องฝึกยากไหมสำหรับการพูดแบบทองแดง
ตอนแรกที่ผมไปฝึกคือพูดใต้เลยครับไปฝึกกับเพื่อนที่พูดใต้แต่สรุปแล้วที่ไปฝึกมาคือใช้ไม่ได้เลย
ค่ะ ทำไมอ่ะ
อ้าว
ก็คือถ้าสมมติว่าพูดใต้ออกไปจริงๆนะฮะสำเนียงเราอาจจะไม่ได้คนฟังอาจจะฟังไม่รู้เรื่องด้วยจนบางครั้งงงครับว่า
อ๋อ
ครั้งที่แล้วเล่นยังไงไป
ต้องมีการรื้อฟื้นนิดนึง
ใช่หรือฟื้นคือฟื้นไม่เท่าไหร่ครับพี่จอยเจอเหน่อเข้าไปด้วยมันทำลาย
จะบอกว่าสองคนนี้มีปัญหา
เออ
สมาธิเพราะเหน่อเนี่ย
มันมันจะมันจะเหน่อไปด้วยไหมอ่ะ
เหน่อเนี่ยทำ
อ๋อผมรู้แล้วทำไมมันถึงจำบทไม่ได้เพราะว่าเขามากันคนละภาคนี่เอง
ยังไงคะ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่ใช่ความผิดเราเหรอ
เรื่องบทมันไม่เกี่ยวกับการปรับบทสำเนียงเว้ย
เรื่องที่คุณไม่ได้อ่านบท
คือยังไง
มันงงกันทุกคนอย่างนี้นี่เองผมจำบทไม่ได้
อ๋อ
คือยังไงอ๋อจำบทไม่ค่อยได้เหรอคะ
แสดงว่ามันร้อนตัวหรือยังไงไหมครับ
เออ
ยังไม่มีใครว่าเลยคุณจำบทไม่ได้เลยเนี่ย
ร้อนตัวหรือยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เพิ่งหาเหตุผลได้
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ความผิดตัวเองเนาะ
อ๋อ
อือหือครับผมนะครับงั้นทิ้งท้ายด้วยพูดเนินๆนิดนึงดีกว่าเพราะหลายๆคนติดอกติดใจแต่ว่าจะมีเป็นคำให้อ่า
ค่ะ ค่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมู ดอกคำปู้จู้เสียบหูอีพ่อดอกคำปู้จู้หูอีแม่
เออ
ดอกครับดอกคาปูจี้
โอ้ยใช่เหรอ
โอ้ย อะไรนะ
ไม่มีอะไรเก่งมากค่ะ
โอเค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 
เก่งเลยแหละเก่งเลย
จอยลองพูดลองลองดิ
ถ้าเกิดทำได้เราได้อะไรอ่ะ
ต
เก่งทำได้เก่งครับ
เออทำได้ทำได้เราจะแบบชื่นชมจอยตลอดชีวิต
อ่ะหนึ่งสองสาม
เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูดอกคำปู้จู้เสียบหูอีพ่อดอกคำปู้จี้หูอีแม่
นี่
เฮ้ยจอยเก่งอ่ะ
มีทักษะไง
เออทำงานด้วยกันเขามาตั้งนานไม่รู้หรอว่าเขาเก่งอ่ะ
เออ
ำอ้าว
เขาไม่ค่อยแสดงความเก่งเลย ส่วนใหญ่มันจะมีความเอาแต่ใจ
นั่นแหละเอาแต่ใจเก่งไง
ความแบบ อ๋อเออจริง
พี่เอิร์ธคะเดี๋ยวก่อน
เออ เอาเหรอ
พี่เอิร์ธคะปิดปิดปิดเบรกเลยไหมคะ
เอาเรามาด้วยกัน เอาแล้วโอเคโอเคโอเคครับผมนะครับจริงๆแล้วนะครับในแง่ของความสามารถของทั้งห้าหนุ่มยังมีอีกมากมายครับงั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาวัดกันต่อว่ากว่าจะเป็นทหารในผู้กองยอดรักเขาต้องฝึกอีกเยอะฝึกอะไรบ้างมาคุยกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิกแฮปปี้และ Samsung Galaxy Note สี่ ค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของทหารฉันก็ต้องมีเข้าไปถ่ายในค่ายทหารจริงๆด้วย
ครับ
ต้องฝึกแล้วถูกทำโทษแบบทหารด้วยไหมคะ
คือผมรู้สึกว่าเหมือนการถ่ายทำในทุกๆวันมันคือการลงโทษอยู่แล้ว เพราะมันร้อนมากข้อแรกแล้วก็ใส่ชุดแบบ
คือค่ายทหารนะครับ
ชุดทหารนะครับแล้วก็ต้องมี
ชุดเต็มอ่ะ
ค่ะ
วิ่งมีอะไรแล้วมีฉากที่ผมกับปุ๋ยต้องไปคานที่พื้นนะครับแล้วพื้นมันร้อนมาก
ค่ะ
อือหือ
พื้นมันร้อนแบบร้อนสุดๆก็คานคานไปก็ร้อนคือเหมือนทุกวันก็แบบเหมือนลงโทษกันอยู่แล้วอะไรใช่
เขาบอกอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเวลาเจอมุกสดๆกันก็ต้องมีปฏิภาณไหวพริบมากๆเดี๋ยวเลยจะขออนุญาตมีเป็นเป็นเกมการร่วมสนุกเอาเป็นว่าโจทย์เนี้ยก็คือให้ไล่กันต่อไปแล้วก็วนกลับมาไปเรื่อยๆซึ่งกติกาก็คือเราจะเล่นทั้งหมดสามรอบในแต่ละรอบใครที่ไม่ได้คัดออกเป็นคนแพ้และหลังจากที่ผ่านทั้งสามข้อไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยมาทำโทษทีเดียวกันเพราะฉะนั้นจะมีผู้ชนะที่ไม่โดนทำโทษสองคน
ไปกันนี่
ขอถอยโจทย์ใหม่ได้ไหมเมื่อกี้ไม่ได้ฟัง
อ่ะมาสิ
อะไร
เนี่ยเป็นอย่างนี้
อันแรกเป็นบอกให้บอกชื่อผลไม้แต่ต้องผลไม้ที่เป็นพวง
เริ่มจากฝั่งนี้ก่อน
อุ้ยกล้วยนี่เป็นพวงเป็น
ครับผมเออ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 
โอเคเริ่มจากฝั่งนี้เริ่มจากฝั่งนี้พี่
และที่สำคัญต้องทวนสิ่งที่เพื่อนพูดมาด้วย
อ่ะเริ่ม
อ่ะ
อ่ะ
จากโอ๊ตก่อนนะคะ
โอเคเดี๋ยว
ครับเริ่มเลยนะครับ องุ่น
อ่ะ
อืม องุ่นมะเขือพวง
ฮะ ไม่ใช่ผลไม้ไม่ใช่ผลไม้
โดนเลยดีกว่า
ผลไม้
โดนเลยดีกว่า
ไม่ใช่ผลไม้ผิดเลยผิด
เออ
โอ้ยโดนเลย
เลย
โดนแล้วหนึ่งคนนะ
ขยับมาไหมคะ
ออกเลยเหรอ
ขออนุญาตสลับที่
โอ้ยังทันเล่นเลยอะ
อ่ะข้อที่สองเป็นอะไรดีครับคุณจอย
ข้อที่สองเป็นสัตว์ที่มีสองขา
เริ่มต้นจากบอมหนึ่งสองสาม
ไก่
ไก่นก
ไก่นกจิงโจ้
ฟลามิงโก้
อ่ะไม่พูด
อ้าวไม่รู้ว่า
ทวน
เดี๋ยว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 
ให้ทวนแพ้ฟาวไม่ได้
เดี๋ยว
แพ้เลย
ให้ทวนแพ้เลย
โอ้ย
ให้พี่จอยตั้งโจทย์ใหม่
เอานักแสดงในเรื่องนี้
ได้เลย
เริ่มจาก
อ่าเริ่มต้นจากบอมหนึ่งสองสาม
มากกี้ครับ
มากกี้ทุนฮิรันซับครับ
มากกี้ทูนฮิรันซับจตุรงค์ครับ
มากกี้ทุนินทรัพย์จตุรงค์
หนึ่ง
พี่ท็อปครับ
มากกี้ทุนฮิรันซับพี่ท็อป พี่
เฮ้ยจตุรงค์หายจตุรงค์หายจตุรงค์จตุรงค์จตุรงค์หาย
ไป
จตุรงค์หายจตุรงค์หาย
เออนี่
ผมบอกอุ้ยเห็นป่ะครับเห็นป่ะครับ ตอนจะต่อยผมเห็นป่ะครับ
ไม่ใช่ครับอ่าโอเคงั้นเอาเป็นแบบนี้ครับ ให้เต๋อกับบอมขนาบข้างกับ สาม คนที่จะโดนทำโทษเลย
เชิญเลยครับ
เชิญครับสามคนตรงกลางและเรามีบทลงโทษง่ายๆครับมีแค่สามซอง
ไม่มันอยู่ห่าง
จริงๆกล้องต้องจับทางนู้นให้ดีนะครับบทลงโทษหนึ่ง สองหรือสามครับ
ที่สองครับ
ที่สอง
อันนี้แรงสุดเลย
เออ
ดีดหน้าผากโดยผู้ชนะ ให้ขึ้นเป็นรอยม่วงครับ
ไม่ ไม่มีนะไม่มีรอยม่วงไม่มีรอยม่วง
แต่ว่าห้ามเบา
บอมกับเต๋อ
เมื่อกี้ได้ยินป่ะครับ
ว่าเลยนะครับ
แต่ว่าห้ามเบานะ
ในกองพี่ลงเคยสอนไว้บอกเวลามีฉากตบหัวนี่ต้องแบบเอาทีเดียวผ่านถ้าเกิดแบบตบเบาๆเบาเงี้ยก็เล่นกันทั้งวันก็ไม่จบ
โทษนะครับขอโทษแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ
โอ้โห
น้ำตาไหลอย่างงี้
เอานะหนึ่งสอง
ครับผมอ่ะบอมบ้างบอมบ้าง
เอางี้ดีกว่า
หืม
โอ้ย ศีรษะนะครับไม่ใช่
สาบานได้สาบานได้ว่านี่คือดีด
ไม่เดี๋ยวก่อนเอาเข้าจริงๆในกองนี้นักแสดงรักกันหรือเปล่า
รักกันมากครับ
รักกัน
รักกันเลย
แย่จังเมื่อก่อนมีแต่รอยจูบ
โอ้
ขออีกรอบได้ไหมครับ
โอ้ย
หนึ่งกับสามครับอ่าเลือกสามไปแล้ว
โอ้โหให้เตะมากอกโดยผู้ชนะ
มากอกโอ้ยดีดมากอก
อ่าดีดมากอกโดยผู้ชนะ
เอาเบาๆเบาๆ
โอ้ยกู
โอ้ย
โอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอเคครับโอเคครับ
เต๋อเบาอยู่แล้วไม่ค่อยมีแรง พูดเล่นพูดเล่น
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ามันมีอคติเกิดขึ้นในรายการนะครับ
ไม่
ถึงที่เลย
โอ้ย
เห็นไหมมันโดนกระดูก
มันมันไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
มันไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ไม่เจ็บอะไรครับเจ็บครับ
โทษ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 
เฮ้ยกระดาษเปล่ารอด
ไหนไหนไหน
เฮ้ยไม่โดนน่ะ
ขอดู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  ดีดหูโดยผู้ชนะ
อย่าง
เออ ครับผมนะ
อดีต
ผู้ชนะมีสิทธิ์ครับ
อะไรครับ
ใครก่อน
เฮ้ยพี่กระโดดตบ
มาแบบไม่ให้จังหวะด้วยเหรอมาจากข้างหลังเนี่ย
กระโดดตบพี่
อย่าหายดิใจหาย
เอาก่อนเลย
พี่เต๋อจะดีดหูให้ดูแล้วครับ
พูดดีๆนะ
โอ้โห อุ้ย
เขาให้ดีดติ่งให้ดีดติ่งไม่ได้ให้ดีดใบหู
โทษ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 
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับ
โอ้
รายการไว้น้อง
โอ้
โอ้
อะไรเจ็บกันอะไรเจ็บกัน
ย อันเตอร์เจ็บกว่า
เห็นไหมผมบอกแล้วมันเป็นกระดูกไงเพราะฝั่ง
โอ
อืม
นี้มันเป็นเนื้อไม่เจ็บ
้อ่ะงั้นสุดท้ายให้ฝากละครกันดีกว่าค่ะ
กับ ครับผม
อ่ะครับผม
อ่าฮะ
ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะกับผู้กองยอดรักจ้ะรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนคือคนที่ติดตามมาเรื่อยจะได้รู้แล้วล่ะว่ามีความสนุกสนานเฮฮาเยอะแยะมากมายแล้วก็อยากฝากไว้ด้วยมีเรื่องรักโรแมนติกด้วยรักครอบครัวด้วยแล้วก็รักในอาชีพทหารด้วยไปดูเรื่องนี้รับรองไม่ผิดหวังสาระเพียบแล้วก็ความสนุกอีกเพียบเหมือนกันจ้ะ
ครับผมคนอื่นมีอะไรเสริมไหม
ค่ะอุยจ้ะ
เพราะเสียดายคนตายไม่ได้ดูจ้ะ สุดยอดมากมันดีขนาดนั้นเลย
โอ
เหมือนชื่อหนังสือ้เลย
เดี๋ยวปิดท้ายยังมีอีกหนึ่งโชว์ครับผมคราวนี้จะเป็นคุณเต๋อ
ค่ะ
เป็นเพลงช้าครับคือเพลงประกอบละครมีเพลงเร็วไปแล้วสนุกสนาน
ค่ะ
ครับ
ที่ที่ร้องกับอุ๋ยแล้วก็มีทุกคนออกมาเต้นกัน
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเพลงช้าแล้วก็ชื่อเพลงว่าขอกันดื้อๆครับ
อือหือ อือหือ
ค่ะ
ขอกันดื้อๆก็จะเป็นเพลงเหมือนแทนใจความรู้สึกของไอ้พันธุ์
ครับ
ค่ะ
ที่มีต่อผู้กองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ แต่วันนี้ผู้กองไม่มา
วันนี้ต้อง
จอยมาเล่นให้หน่อยปะล่ะ
ไม่ว่างค่ะ
เอาจบเลย
โอ้โหตัดบท
เข้าใจ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับมาสร้างสีสันจากผู้กองยอดรักขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
และสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณชุดพิธีกรค่ะจาก อี เอส พี F Fashion และกิ่งการค่ะ
ปิดท้ายกับโชว์ที่พลาดไม่ได้นะครับเพลงประกอบละครอีกหนึ่งเพลงจากคุณเต๋อนั่นเองพวกเราลาไปก่อนครับเจอกันวันเสาร์หน้าบ่ายสองสี่สิบห้ากับ Star Stage สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ